สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากรีวิวหนังสือ The Let Them Theory ของคุณแบงค์สิทธินนท์นะครับ
สวัสดีค่ะ
แกนหลัก ๆ เลยก็คือเรื่องการปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วก็หันมาใส่ใจกับสิ่งที่เอ่อเราจัดการได้จริง ๆ นะครับ เนื้อหาก็มาจากรีวิวที่คุณแบงค์เขียนไว้นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ คือหัวใจของ Let Them เนี่ยว่าง่ายๆก็คือ ปล่อยให้คนอื่นเขาเป็นในแบบที่เขาเป็นนะคะให้เขาคิดเขารู้สึกในแบบของเขาไป
อืม
โดยที่เราไม่ต้องพยายามเอ่อเข้าไป control หรือเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันนอกเหนือการควบคุมของเราจริง
มันก็คล้ายๆ กับคำว่าช่างแม่งที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่าครับ หรือต่างกันยังไง
ๆ ก็คล้ายนะคะ แต่ในมุมมองของทฤษฎีเนี้ยมันจะนุ่มนวลกว่านิดนึง คือเน้นไปที่การปล่อยวางเพื่อความสุข เพื่อความสงบในใจเราเองมากกว่า ไม่ใช่แค่แบบผลักไสไม่สนใจไปเลย
อ๋อ เข้าใจครับ คือไม่ใช่แค่ไม่แคร์ แต่เป็นการยอมรับความจริง แล้วก็ดึงพลังงานกลับมาหาตัวเอง เพราะหลายทีเลยที่เราเครียดเนี่ย มันเกิดจาก
การพยายามไปควบคุมสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้นั่นแหละค่ะ
ใช่ใช่ครับ พยายามจะให้คนอื่นคิดเหมือนเรา หรือทำตามใจเรา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือพอเรา let them ปล่อยเขาไปแล้วเนี่ย มันต้องมีstep ต่อไปคือ let me
Let me ยังไงครับ
ก็คือให้ฉันเนี่ยกลับมารับผิดชอบ กลับมาจัดการกับตัวเอง ทั้งการกระทำปฏิกิริยาความคิดของเราเอง อันเนี้ยแหละคือพื้นที่ที่เราควบคุมได้เต็มที่จริง ๆ ค่ะ
อ๋อ มันเหมือนการสร้างสมดุลนะครับ ไม่ใช่ปล่อยเขาแล้วปล่อยเลย แต่ต้องกลับมาดูตัวเองด้วย ไม่งั้นอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ ยอมแพ้ไปเลยหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ การทำทั้งสองอย่างทั้ง let them และ let me นี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้ชีวิตเรามันสมดุลขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นด้วย ไม่รู้สึกว่าเราด้อยกว่าหรือว่าโดดเดี่ยว
ครับ แล้วมันเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงยังไงได้บ้างครับ มีตัวอย่างไหม
มีค่ะ อย่างเรื่องการจัดการความเครียดง่าย ๆ เลย ผู้เขียนเขายกตัวอย่างตอนไปเจอคนพาสุนัขมาเดินเล่นในสวน แล้วเอ่อไม่เก็บมูลสุนัข
โห อันนี้เจอบ่อยเลยครับ แล้วปกติเราก็จะหงุดหงิดเนาะ
ใช่ค่ะ แต่แทนที่จะหัวเสีย ซึ่งมันก็เปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของหมาไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ เขาก็เลือก let them กับพฤติกรรมนั้นไปเลย คือปล่อยผ่านเรื่องของเขาไป
แล้วก็จบแค่นั้นนะครับ
ไม่ค่ะ เขาก็ทำ let me ต่อด้วยการเลือกจัดการสิ่งที่เขาควบคุมได้ คือเขาก็เลือกที่จะเก็บมูลสุนัขนั้นเอง เพื่อให้สภาพแวดล้อมที่เขาใช้มันโอเค
อ๋อ คือไม่ปล่อยให้อารมณ์เสียมาครอบงำ แต่เลือก action ที่เราทำได้แทน
ถูกต้องค่ะ เป็นการเลือกตอบสนองซึ่งมันสำคัญมาก โดยเฉพาะกับเรื่องอารมณ์เนี่ยมีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอารมณ์ส่วนใหญ่มันจะอยู่กับเราแค่แป๊บเดียวเองนะคะ
แป๊บเดียวนี่คือนานแค่ไหนครับ
ประมาณ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราไม่ไปเติมเชื้อไฟ ไม่ไปคิดปรุงแต่งหรือรีบตอบสนองมันออกไปทันทีนะ
เก้าสิบ วินาที โอ้โห จริงเหรอครับ ฟังดูสั้นมาก แต่ทำไมเวลาเราโกรธหรือเสียใจมันรู้สึกนานจัง
นั่นเพราะเรามักจะไปคิดวนซ้ำหรือไปตอบสนองมันไงคะ มันก็เลยเหมือนถูกขยายเวลาออกไป กุญแจสำคัญก็คือการรู้ทัน แล้วก็แค่สังเกตมัน ปล่อยให้มันผ่านไปคล้ายๆ let them กับอารมณ์ตัวเองนี่แหละค่ะ
อืม การ let them กับอารมณ์ตัวเองนี่ก็ท้าทายเหมือนกันนะ แต่ก็น่าสนใจครับ และมันเชื่อมไปถึงเรื่องการรับมือกับความคิดเห็นคนอื่นด้วยไหมครับ ที่แบบบางทีเราแคร์มากไป
เชื่อมเลยค่ะ ก็หลักการเดียวกันเลย คือความคิดคนอื่นคำตัดสินของคนอื่น มันเป็นเรื่องของเขา เราไปควบคุมความคิดใครไม่ได้อยู่แล้ว
จริงครับ
แล้วมันก็จะมีคนที่ไม่ชอบเราหรือไม่เห็นด้วยกับเราเสมอแหละค่ะ ผู้เขียนเองยังเล่าเลยว่าเขาใช้เวลาตั้งสองปีนะกว่าจะกล้าโพสต์เรื่องงาน เพราะมัวแต่กังวลสายตาคนอื่น กังวลว่าเขาจะคิดยังไง นี่คือ let them ไม่ได้
พอเราเข้าใจว่าความคิดเขาเป็นเรื่องของเขา เราก็เป็นอิสระมากขึ้น ไม่ต้องเสียพลังงานไปกังวล หรือพยายามทำให้ทุกคนพอใจ ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องการตัดสินใจยากๆด้วยหรือเปล่าครับ แบบว่าต้องทำสิ่งที่ถูก แต่รู้ว่าจะมีคนไม่พอใจ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเราต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องจริง ๆ แต่รู้ว่ามันอาจจะทำให้ใครผิดหวัง ก็ต้องเลือกทำแล้วก็ let them ค่ะ ปล่อยให้เขาจัดการกับความรู้สึกผิดหวังของเขาเอง
อืม
เพราะเราแคร์ทุกคนได้ไม่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือ อย่าให้คนที่เราต้องทำให้ผิดหวังกลายเป็นตัวเราเองนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่า เออ คนเรามองโลกจากมุมที่ต่างกัน ประสบการณ์ต่างกัน มันก็ช่วยลดคอนฟ lict ไปได้เยอะค่ะ
ครับผม แต่ถ้าเกิดเราอยากจะช่วยหรืออยากเห็นใครสักคนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นล่ะครับ การ let them อย่างเดียว มันจะดูเหมือนเอ่อไม่ช่วยเหลือหรือเปล่า
อ๋อ ประเด็นนี้เขาก็มีพูดถึงค่ะ ไม่ใช่การบังคับนะคะ แต่เป็นการสร้างอิทธิพลเชิงบวก เขาเรียกว่า เอ บี ซี loop
เอ บี ซี loop คืออะไรครับ
A คือ apologize ขอโทษก่อนเลยถ้าเราเคยไปกดดันเขา มันช่วยลดกำแพง B คือ back off ถอยออกมานิดนึง สังเกตการณ์ให้พื้นที่เขาได้ลองเอง C คือ compliment คือคอยชมให้กำลังใจ แม้จะเป็นความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม
อ๋อ เปลี่ยนจากผลักเป็นประคองแล้วก็ให้กำลังใจแทน
ใช่ค่ะ แล้วถ้าทำ เอ บี ซี แล้วมันยังไม่ work ก็จะมี D กับ E ต่อ
มีต่ออีก
ค่ะ D คือ decide ตัดสินใจเลยว่าเราจะยอมรักในจุดนี้ หรือถ้าเรื่องมันสำคัญกับความสัมพันธ์มากจริง ๆ ก็อาจจะต้องจบความสัมพันธ์นั้นไป ส่วน E คือ end the nagging คือถ้าตัดสินใจจะอยู่ต่อก็เลิกบ่น เลิกพยายามเปลี่ยนเขากลับมา let them ในแบบที่ยอมรับจริง ๆ
เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนดีครับ สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ตัวเอง เรื่องความคิดคนอื่น หรือแม้แต่การอยากช่วยใคร หัวใจก็ยังเป็นการแยกแยะว่าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ ก็ let them ไป แล้วกลับมาโฟกัสที่การกระทำความคิดของเราเอง หรือ let me สินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการฝึกฝนที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อย เมื่อไหร่ควรลงมือทำในส่วนของเรา เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้สงบสุขขึ้น มีความสุขมากขึ้นนั่นเอง
ครับ วันนี้ได้มุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณมากครับ ทำให้เห็นว่า Let Them Theory เนี่ยไม่ใช่แค่การปล่อยปละนะ แต่เป็นการเลือกใช้พลังงานอย่างฉลาดจริง
ยินดีค่ะเอ่อขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงได้ไหมคะ
ๆ ได้เลยครับ
จากที่เราคุยกันเรื่องอารมณ์ เก้าสิบ วินาทีนะคะ ถ้าเราลองเอาไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันดู ลองสังเกตอารมณ์ตัวเองที่เกิดขึ้น แล้วพยายามยังไม่ตอบสนองทันที ลองรอสักครู่ให้เวลาตัวเองได้เลือกการตอบสนองจริง ๆ คิดว่ามันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือเปลี่ยนการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ของเราไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ